หลังนี้ถือแล้วครับถือแล้วครับเห็นนินอยู่เมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยถือแล้วครับหลังนี้ถืออีกแล้วครับเนี่ย เป็นปลาคอครับเนี่ย มีปลาคอ หลังนี้ก็มีอาการครับเนี่ย เบ็ดจุ่มลงไปในน้ำเลยครับ แต่ว่าบ่ติงโอ้ยสิอยู่บ่น้อเนาะ เอามาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมีปลาอยู่บ่ครับ เนาะบ่เนี่ยเนาะ โอ้ยอยู่อยู่ครับ โอ้ อยู่อยู่ ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนครับ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับ พบกับน้องให้คือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินอยู่ตามตรงไฮ่ตรงนาครับ มาใส่เบ็ดครับ มาใส่เบ็ด เบ็ดกะ หกเก้าเนี่ยแหละครับ มื้อนี้เอามาเจ็ดสิบหลังครับเจ็ดสิบหลัง เงียมื้อนี้เป็นเงีย จิรีดครับเงียจิรีดฮะน้ำกำลังขึ้นขึ้นมาลองเมืองครับ อ่า ก่อนสิชมกะอย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาด จากคลิป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณจากใจของนั้นน้องให้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยครับ มา มาหอดแล้วมื้อนี้ก็สิลุยเลยครับบัดนี้ อ่าเพราะว่ามาหอดสี่โมงกว่าแล้วสิใส่เลยครับ เอา ครับหลังแรกแหกหมานก็สิใส่นี่เลยครับเนี่ย โอเค ครับ หลังที่สองกับที่ไส้นี้แล้วครับเนี่ย ที่สอง นะ ที่สองไส้นี้เลย หลังต่อไปก็สิใส่ไปนี่แหละครับใส่ไปนี่ก็สิเลี้ยวไปทางนั้นครับ ที่สามครับ ไปนี่แหละครับ หลังต่อไปสิใส่ไปนี่จักสองสามหลังครับ ใส่นี่ไปจักสองสามหลังแล้วก็สิกลับขึ้นมานี่สิไปน้ำคู่นี่แหละครับ คู่นี่ก็ไปพูนไปพุ่น ใส่ขึ้นไปพุ่นครับ เอา อ่าจังมาติดตามกันเนาะครับเนาะ อ่าขอใส่เบ็ดให้มันแล้วซะเกินเพราะว่ามื้อนี้มาค่ำครับ นี่แหละครับมองมองสิใส่เบ็ดมื้อนี้ก็ได้ เอา ขอใส่เบ็ดให้มันแล้วกันเด้อครับเด้อ จังมาลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้องครับ ใส่แล้วแล้วครับหลังนี้เป็นหลังสุดท้าย นะครับ อ่าว่าสิใส่ขึ้นไปหอดเทิงปุ่น เบ็ดเบ็ดเอามาหน่อยโพด <laughs> มื้อหลังจังสิมาใส่ต่อไปทางปุ่นครับ หลังจังสิใส่ต่อไปทางปุ่นเอา วันนี้หอดนี่ <coughs> บัดนี้ก็สิ อ่า ย่าง กลับคืนเนาะครับเนาะ ย่างกลับคืนจะเข้า อ่าว่าสิมีแต้มมีโตบ่ อ่าเดี๋ยวจัง เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ นี่ อ่าจังมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ใส่อยู่งานหน้าครับงานหน้าของพี่ของน้องนี่แหละครับ อ่า ฮะ มาลุ้นด้วยกันครับอ่า หลังนี้เป็นไงเนี่ย ทางนี้เงียเหลืออยู่ครับ นะ น้ำกำลังขึ้นหลายครับฝนตกมาสองสามมื้อเหมือนกัน น้ำล้น ทงล้นทา เอา จังมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ยามไปเรื่อยๆก่อนครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมาน อุ้ย <laughs> ปลาคอน้อยครับโอ้ โอ้ย ตัวน้อยหลายแต่ละ เอาแต้มแรกเอาไว้สักกัน อันแต่อีกแต้มหลังก็จังสิปล่อย แต้มแรกต้องเอาไว้สักกัน อะไรก่อน เอา ยามต่อครับแต้มที่สองครับ ถือแล้วครับ <laughs> โอ้ยเป็นปลาคอน้อยคือโต โอ้โห ที่มีแตะลุ่นซ้ำนี่บ่ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้สักกันครับ ถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวสิปล่อย อ่าต้องเอาไว้เป็นสักกัน แหกหมานไว้สักกันครับ ครับเวลาสองทุ่มกว่าๆมายามเบ็ดรอบแรกครับ อ่ารอบว่างกะเว้นในปลาคอน้อยสองตัว <laughs> รอบไล่กลับเนาะครับ รอบนี้สิยาม ตามนี้เนาะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนเหยื่อไว้ห้ามื้ออื่นเช้า มันจะถือ อ่ะ เอา จังมาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนเหยื่อกัน อ่าส่วนมากเหยื่อสิบ่เหลือครับ บ่เหลือจักอันเอา เปลี่ยนเหยื่อกันครับหลังนี้ถือแล้วครับถือแล้วครับเห็นนินอยู่เมื่อกี้ เอา เดี๋ยวลงไปเอาครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย แต้มแรกแห่งมันครับ ตัวใหญ่ป่ะครับเนี่ย ใส่ได้ใส่ได้โอเคเลย นี่ อู้ ใส่สวยๆครับเอาเก็บครับเก็บ ถือแล้วครับหลังนี้ถืออีกแล้วครับเนี่ย เป็นปลาคอครับเนี่ย ปลาคอ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวขึ้นมามึง อุ้ยไปซ้ำเอา ถือแล้วครับ หลังนี้ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว ครับเป็นปลาคอครับปลาคอครับ อุ้ย โอ้ยยังไงกับบุรุษเนี่ย เอา ปลาคอครับพอปนอยู่แล้วครับ <laughs> พอปนอยู่เอา เก็บครับเก็บ อ่าเวลา หกโมงกว่าๆครับ มากู้เบ็ดยามมื้อเช้า <laughs> มาเมืองว่ามันสิได้จักโตบ่ เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาเข็งนะครับเมื่อคืนนี่ เพราะว่าเหยื่อ เหยื่อน่ะมัน มันหมดหมดทุกตัวเลยเหยื่อแม่ง เปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาเข็ง อ้าว ที่กู้ไปนี่แหละครับเดี๋ยวจังมาเมืองนำกันน้องกันเนาะ โอ้หลังนี้ครับ เกี่ยวคอเขา ลุมอุ้มยุบ สิอยู่บ่น้อเนาะเอา มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นมั้ง อ่าปลาสิอยู่บ่ โอ้กันอยู่กับตัวใหญ่เติบแล้วครับเนี่ย เอามาเมืองครับมาเมือง โอ้ยอยู่บ่น้อเนาะ มีทีวีแต่ป้าโถ่โอ้ยบ่อยู่ซ้ำ อุ้ย จะได้แต่เนาะ หลังฝากกันมากก็ถืออีกแล้วครับ อ่ะเห็นดินอยู่เมื่อกี้นี่เอา ไปเอากันครับเนี่ยไปเอาจัง โอ้ย อ๋อ โอ้โหนี่ครับ ปลาปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาคอปลาคอพ่อได้พ้นอยู่ครับเนี่ย โอ้ ครับเนี่ย ตัวงามอยู่ตัวไข่อยู่ครับเนี่ย ตัวไข่อยู่ เก็บครับเก็บ หลังนี้ก็มีอาการครับเนี่ย เบ็ดจุ่มลงไปในน้ำเลยครับ แต่ว่าบ่ติงโอ้ยสิอยู่บ่น้อเนาะ เอามาลุ้นนำกันครับว่าสิมีปลาอยู่บ่ครับ มาลุ้นเบิ่งมาลุ้นเบิ่ง โอ้ย โอ้ย อยู่บ่ติงแน่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยอยู่อยู่ครับ โอ้ อยู่อยู่ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ นี่ครับเนี่ย โอ้ ปลาตัว ตัวบักใหญ่เลยครับเสียดาย ที่มันตายเนาะครับเนาะเอาบ่เป็นหยัง เอาเฮ็ดปลาแห้งกันแล้วกัน อ่า เห็ดปลาแห้งเห็ดปลาแสได้อยู่ครับ เอาโอ้ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่ตัวงามครับ เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้โดนอีกแล้วครับเกี่ยวกอหญ้าอยู่นี่ครับ โอ้เห็นเห็นโตแล้วครับเห็นโตแล้วครับนี่ นี่โตครับ โอ้ เห็นโตแล้วเห็นโตแล้ว เดี๋ยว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 ขึ้นมาให้มึงครับเดี๋ยวขึ้นมาให้มึง ลองมามึงครับ เบิ่งกันมามึงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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  เบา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 กึ๊บ โอ้เกือบรุดครับ เหลือน้อยๆเดียวนึงนี่นี่ครับ โอ้ตัวพอปนอยู่ครับพอได้ปนอยู่ นี่ครับ เออไข่อยู่ไข่อยู่เนี่ย เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้ถืออีกแล้วครับหลังนี้ถืออีกแล้ว เดี๋ยวมาเมืองครับมาเมือง มาดูมาดูมาดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ โอ้นี่ครับนี่ครับ โอ้โอ้ยอยู่อยู่อยู่ เอาเมืองโตมันครับนี่ ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ เอา ไข่อยู่ครับ โอ้พอปนพอปน พอปนอยู่ครับเนี่ย เอา เก็บครับเก็บ เบิ่งอาการของหลังต่อมาครับ ปลา พี่ปลาเข่ามุนเหมือนเลยรอนี่ ห้อยเต็น นะครับ นี่ใส่อยู่นี่ครับนี่ ใส่อยู่นี่แต่ว่าเบ็ดมานี่ครับนี่ เบ็ดไปนี่ มานี่โอ้ย โมมีโตดอกคือโมเห็นเต็นแต่ว่าห้อย ห้อยเต็นมึงนะครับป้าแสดงว่าปลาคอตัวใหญ่เติบครับเนี่ย อ่าเต็นมาอยู่คันแท้ เราก็โค้งอยู่นี่คือมันหลุดแล้วเนาะครับเนาะ โอ้เสียดายจังวะ เอา ขาดสิบ่แม่นของเฮาเนาะ <laughs> หลังนี้ก็ถือครับนี่ โอ้เห็นดึงอยู่เมื่อกี้นี่ นี่ครับ โอ้ดึงดึงดึงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจียวขึ้นมาเนาะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาเมืองครับมาเบิ้ง มาเบิ้งมาเบิ้ง โอ้ยโอ้โหเห็นตัวปลาอยู่ครับนี่ เดี๋ยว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  โอ้ของหยาหลาย จับเอาตกปลาเลยครับ มาเมืองครับ โอ้ย ตัวงามอยู่ครับตัวงามใส่ได้อยู่ ได้การเลยครับ <laughs> เนี่ย โอ้เดี๋ยวปลดกันครับ เอานี่ นี่ครับนี่ โอ้ตัวงามอยู่ ใส่ได้ใส่ได้โอเคอยู่ครับเอาเก็บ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  ครับพี่น้องครับ กู้เบ็ดแล้วแล้ว <laughs> ได้ปลา ไข่อยู่ครับ สี่หาตัวหกตัวอยู่ ไข่อยู่ คันบรูดน้ำสิได้หลายกว่านี้ <laughs> เอา เบิ่ง ทิว เบิ่งวิวเบิ่งทิวทัศน์ของทุ่งนาครับเนี่ยโอ้เขางามคักงามเนี่ย หน้าพี่น้องนะครับเนี่ยว่ามันน่าจะของ ปูนน่าจะของเห็นแต่เถียงหน้านะครับปูนเถียงหน้าหลังกระสังกะสีขาวๆปุ่นครับ ปุ่นมีนก นกสีขาวๆหลายๆนั่นคือหน้า เนาะครับเนาะ เอา ได้การอยู่ครับมื้อนี้พ่อได้อยู่ได้กินอยู่หรอก อ่ะ